พาณิชย์เผยยอดตั้งธุรกิจใหม่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พุ่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยถึงยอดการจดทะเบียนธุรกิจในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ามีการจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจใหม่จำนวน แปดพันสี่ร้อยหกสิบหก ราย เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบแปด ราย และเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้น สี่ร้อยเก้าสิบสี่ รายค่ะ โดยมีมูลค่าทุนจดทะเบียน สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ลดลงจากเดือนก่อนหน้า หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจตั้งใหม่สูงสุด สาม อันดับแรก คือก่อสร้างอาคารอสังหาริมทรัพย์และภัตตาคาร ร้านอาหาร ซึ่งยอดจัดตั้งธุรกิจดังกล่าวทำสถิติสูงสุดในรอบ สิบ ปีค่ะ ส่วนการลงทุนประกอบธุรกิจในไทยภายใต้กฎหมายต่างด้าว ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการอนุญาตให้คนต่างชาติประกอบธุรกิจทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ราย แบ่งเป็นใบอนุญาตประกอบธุรกิจ ยี่สิบสอง ราย และหนังสือรับรองประกอบธุรกิจ สามสิบ ราย มีเม็ดเงินลงทุนทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ลดลง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้นักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในไทยมากที่สุด สาม สัญชาติแรกได้แก่ญี่ปุ่น สิบสี่ ราย เงินลงทุน สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท สิงคโปร์ หก ราย เงินลงทุน สี่ร้อยสิบ ล้านบาท และสหรัฐอเมริกา หก ราย เงินลงทุน เก้า ล้านบาทค่ะ